วัดสุวรรณดาราราม ตอนนี้กำลังมีสงครามกับ ยิ่งใหญ่ไปไหมสงคราม สงครามย่อยๆกับเขมร ก็เลยอยากจะมาดูรูปพญาละแวกที่โดนพระนเรศวรเอาน้ำล้างเท้าลงเป็นรถพญาละแวก รถหัวพญาละแวก เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปทางนู้นก็ได้อยู่
นี่จอดไว้หน้าวัดเลย
แล้วเข้าทางไหน
นี่ไง มีภาพจิตรกรรมฝาผนังสำคัญสำคัญเยอะมาก อันนี้สมเด็จพระนเรศวรกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา คือเขาเป็นไกด์ไลน์ให้เราดูก่อน อันนี้เป็นทศชาติมโหสถชาดก แต่ว่าพี่เพนจะมาดูภาพพระนเรศวร น้ำล้างพระบาท ลดศีรษะพญาละแวก วัดสวยมากอ่ะ สวยมากเลย <laughs> หมวกปลิว ใส่หมวกหมวกปลิว สวยมาก มีแต่วัดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม อันนี้ไม่ใช่ น่าจะอยู่ อันนี้น่าจะเป็นวิหาร น่าจะอยู่ในโบสถ์ เป็นเหล่าเทวดาอันเนี้ย ตกลงรูปรูปพญาละแวกอยู่ในวิหาร อันนี้เรียกว่าวิหารอะไรอะคะ
วิหารครับ
ไม่วิหารมีชื่อไหมคะ หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อ
พระพุทธวชิรญาณบพิตรนะคะ แล้วในโบสถ์มีภาพเขียนแบบนี้ไหมคะ
จิตรกรรมฝาผนังธรรมดาครับ ครับ
อ๋อ อันนี้นี่คือภาพตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลย สมัยพระนเรศวรอะไรแบบนี้เลยเหรอ
ภาพเขียนสมัยรัชกาลที่เจ็ดครับ
อ๋อ เพิ่งจะสมัยรัชกาลที่เจ็ด แต่ว่าเอาประวัติของราชวงศ์ของมาลงอะเนาะ สมัยโบราณมาลง พราหมณ์ล้างเท้าพระนเรศวร ยังหนุ่มอยู่เลยอะแล้วก็ลงมาบนพระยาละแวกด้านล่าง เสื่อมพระเกียรติ พระยาละแวกอ่านดิสมเด็จพระนเรศวรเสด็จยกกองทัพหลวงไปตีกรุงกัมพูชาได้เมืองละแวกจับนัก พระสัตถาเจ้าเมืองกรุงกัมพูชาได้ทรงทำปฐมกรรม แล้วให้ต้อนครัวเฉลย เฉลยเขียนไม่เฉลยกลับก่อนจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับคืนสู่พระนคร สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก อันนี้ตอนบุก ตอนพม่ามาบุกกรุงเหรอหรือว่า อ๋อน่าจะเป็นไทยอยู่ใน อยู่ในอยุธยา สู้ ป้องกันกำแพงเมือง จากพม่า มีพราหมณ์แห่พระบรมโกศ แห่พระบรมโกศนี่ของใครอะคะ รูปนี้
นเรศวรนะฮะ
อ๋อ อ๋อเป็นประวัติพระนเรศวรหมดเลย สู้กับจระเข้นี่ก็ด้วยเหรอะฮะ
ครับ
หนูเพิ่งเพิ่งสังเกตพี่เขาบอกว่าต้องอ่านเพิ่งสังเกตว่าเขามีรายละเอียด ประวัติให้เราอ่าน พระนเรศวรตีไข้พระเจ้าเชียงใหม่ ที่บ้าน สะ จังหวัดอ่างทองบ้านสะอะไรไม่รู้ จังหวัดอ่างทอง พม่าแพ้ยับเยินพี่บัวเนี่ยประวัติตั้งแต่สมัยพระนเรศวรทั้งหมดเขา เขาให้อ่านละเอียดเลยแล้วพี่รัตดาไปไหนแล้ววะ ไม่มันก็ไม่ได้ละเอียดแบบนี้ไงแล้วนี่อ่านแบบได้เห็นภาพประกอบด้วย พระนเรศวรทรงประกาศอิสระเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประชุมนายทัพนายกอง ที่พับพาต่อหน้าพระสงฆ์และ พวกมอญแล้วทรงหลั่งน้ำ ทักษิโณทก เหนือพื้นแผ่นดินประกาศอิสรภาพ ของประเทศสยาม อ้าวที่ว่าเวลาเขาทำรูปพระบรมราชานุสาวรีย์จะเป็นแบบประทับยืนนะแต่อันนี้คือนั่งอ่ะนั่งหลังน้ำอ่ะ อันนี้ทรงตีไก่ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย ใช่ไหมอันนี้อันนี้ คำบรรยาย ลบเลือน อยู่หงสาเล่นชนไก่มังสามเกียรติมังสามเกียรติว่าไก่เฉลยเก่งพระนเรศวรตอบว่าไก่เฉลยตัวนี้จะพนันเอาเมืองกัน ก็ต่างองค์ไม่พอใจกันในคำประชด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พระชันษาได้ยี่สิบสามปี นี่พระนเรศวรตีเมืองคังตอนอายุยี่สิบสามเลยเหรอ เฮ้ย ตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ แต่วัยรุ่นเลยอะ อันนี้พระนเรศวรเสด็จมาจากพิษณุโลกทรงทราบว่าพญาจีนจันตุ ลงสำเภาหนีจากพระนครเสด็จทรงเรือกาบ ไล่ตามไปถึงปากน้ำเจ้าพระยา โอ้โห แต่เรือสำเภาออกน้ำลึกได้ลมจึง ตามไม่ทัน อ๋อ เรือสำเภา ไปก่อนตามไม่ทัน นี่ทรงกระทำ ยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาหรือเปล่า ภาพภาพด้านหลังโบสถ์นี่คือทำยุทธหัตถีเหรอฮะ ภาพใหญ่อะ มีเจดีย์ ลายแล้วก็เจดีย์องค์ตรงกลางคล้ายๆกับวัดอะไรที่พี่เพนไปเมื่อกี้ วัด เสนา สยารามอะไรสักอย่าง ต้นศรีมหาโพธิ์ ต้นใหญ่มาก อันนี้ใช้ ศูนย์จุดห้า ถ่ายนะ เลยดูว่าเล็ก เชื่อว่านำหน่อมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย เสมาคู่ เป็นหินอะไร โบสถ์ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นช่องประตูสามช่อง ทองสำเภา ด้านหลังพระประธานเขียนภาพจิตรกรรมไตรภูมิ โห สวยสวย อืม อันนี้ใหม่กว่าเมื่อกี้ ภาพคมชัดกว่าเมื่อกี้ ก็คือแบบ ด้านบนเป็นแบบนี้ มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย <laughs>